สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยพงศ์ศรีอ่อนครับ
ผมชื่อเด็กหญิงอัยรัตน์เรืองแปงค่ะ
ผมชื่อเด็กชายยาพงศ์เรืองความสุขครับ
พวกเราโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์ 1
พวกเราโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์ 1 วันนี้จะพาไปชมห้องน้ำกันนะครับ
ห้องน้ำของพวกเรามี5 สอ
สอที่หนึ่งสะอาด
ตอนที่2สะดวก
สอที่3สวยงาม
สอที่สี่สบาย
สอที่5ถูกสุขลักษณะ
พวกเราไปชมห้องน้ำกันเลยนะครับ
ไป
นี่ไงห้องน้ำของพวกเรา
นี่คือห้องน้ำของพวกเรา
นี่นะคะห้องน้ำของพวกเรา
ห้องน้ำของพวกเรามี5 สอสอที่หนึ่งสะอาด
สอที่2สะดวก
สอที่สามสบาย
สอที่4สวยงาม
สอที่ห้าถูกสุขลักษณะ
สะดวก
สะอาดครับ
นี่คือป้าย กรุณาถอดรองเท้าค่ะ ส่วนด้านบนคือป้ายปิดไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งานค่ะ ต่อไปเราจะมาใส่รองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำของเรานะคะ และนี่คือถังสำรองเก็บน้ำค่ะ ขอแยกห้องน้ำก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาล้างมือเพื่อสุขลักษณะนิสัยที่ดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะห้องน้ำของพวกเรา
เป็นยังไงบ้างครับห้องน้ำของพวกเรา สะดวก
สะอาด
สบาย
สวยงาม ถูกสุขลักษณะ
สุขลักษณะ พวกเราไปก่อนนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย